เด็กคนเนี้ยในบ้านน้ำเงินที่กำลังพูดอยู่เนี่ยกูอยากจะให้ครูอาจารย์ในโรงเรียนมันสั่งสอนมันหน่อยอยู่ในบ้านน้ำเงินนะช่วยกรุณาตามหาประวัติให้นิดนึง เด็กแบบนี้ต้องสั่งสอนเรื่องนี้ต้องถึงพ่อแม่ ไม่งั้นจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของสังคม คนที่พูดมึงกูกับกูอย่าคิดว่าใหญ่อะนะเด็กคนนั้นแหละกูไม่อยากเอ่ยชื่อมัน ใครเห็นเนี่ยช่วยกรุณาเข้าไปดูประวัติหน่อย แล้วหาให้เจอว่าโรงเรียนอะไร กูจะให้ครูอาจารย์ในโรงเรียนกับพ่อแม่มันสั่งสอน กูจะให้เป็นแบบอย่างไม่ใช่กูจะเอาโทษเอาภัยมานะแต่กูอยากให้มันเปลี่ยนสันดาน กูอยากให้มันเป็นตัวตัวอย่างที่ดีขึ้นว่าเมื่อมันทำผิดมันต้องรู้จักยอมรับผลจากการกระทำที่มันทำ หาให้เจอ ตามหาให้หน่อย นั่นน่ะคนที่พิมพ์ว่าอยากคิดว่าใหญ่อะน่ะคนที่เรียกมึงกูแต่รูปโปรไฟล์เป็นเด็กอะน่ะ พิมพ์ไปลองดูหาดูหน่อย แล้วไปสืบประวัติให้หน่อยว่าอยู่โรงเรียนไหน ให้คนก็ได้ให้ใครก็ได้สืบประวัติให้หน่อย กูไม่ได้จะละลานเด็กนะ กูไม่คิดจะทำโทษทำภัยเด็กอะไรเด็กเลย แต่กูต้องการจะให้เด็กมันเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าเยาวชนทุกคนเป็นแบบนี้กูว่าประเทศชาติบ้านเมืองมีปัญหานะ ถ้าเด็กมีสันดานไปละลานผู้ใหญ่ขนาดนี้กูว่าสังคมเรามีปัญหานะ ควรจะต้องทำเป็นแบบอย่างให้ผู้ใหญ่มองเห็นพฤติกรรมของเด็กในอาณัติของตัวเองมองเห็นเด็กในโรงเรียนของตัวเองว่ามึงสอนเด็กยังไงมึงเป็นครูเป็นอาจารย์ในโรงเรียนยังไงทำไมถึงปล่อยให้เด็กมีพฤติกรรมแบบนี้ได้ ทั้งทั้งที่อยู่ในโรงเรียนยังเป็นเด็กด้วยซ้ำทำไมถึงสอนยังไงนี่คือพฤติกรรมของการที่พฤติกรรมของการสั่งสอนนะว่าโรงเรียนในยุคปัจจุบันขาดประสิทธิภาพในการสอนเด็ก มันเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเด็กทุกวันนี้ไม่มีประสิทธิภาพในการศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนถึงได้แสดงพฤติกรรมอันชั่วหยาบแบบนี้ออกมาได้ หาให้เจอ หาให้เจอ เรื่องนี้กูจะเอาออกสื่อ จริงกูจะเอาเป็นตัวอย่างแต่กูจะปิดบังเด็กนะกูจะไม่ให้ใครรู้ว่าเด็กคนนี้คือใครกูจะคุยกับ กูจะคุยกับครูกับอาจารย์มันเบื้องหลัง กูจะไม่ให้เปิดเผยออกมาว่าเป็นใครกูจะไม่ให้ใครรู้ว่าเด็กคนนี้คือใคร กูจะสั่งสอนเงียบๆแต่กูจะเอาเป็นแบบอย่างว่าโรงเรียนทุกวันนี้ทำอะไรกันอยู่ทำไมถึงปล่อยเด็กแบบนี้ออกมาทำแบบนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องขอโทษกู แต่มึงต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้ได้ คนที่มึงควรขอโทษคือไปขอโทษครูบาอาจารย์ที่มึงทำตามคำสอนเขาไม่ได้ มึงควรไปขอโทษพ่อแม่มึงที่เขาสั่งสอนมึงแต่มึงปฏิบัติตามคำสอนพ่อแม่มึงไม่ได้มึงควรสำเนียกตัวเองไว้ว่ามึงเป็นเด็กเล็กแค่นี้มึงยังมีสันดานชั่วหยาบขนาดนี้แล้วถ้าวันหนึ่งมึงเป็นผู้ใหญ่สันดานมึงจะชั่วหยาบขนาดไหน หาให้เจอ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าช่วยซื้อน้ำพริกด้วยจ้าน้ำพริกในตะกร้าจ้าทุกคน น้ำพริกในตะกร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าเร็วๆน้ำพริกถ้าจะไม่เสียค่าส่งต้องไปบ้านน้ำเงินจ้า น้ำพริกถ้าจะไม่มีค่าส่งต้องไปบ้านน้ำเงินจ้าทุกคนบ้านน้ำเงินจ้าบ้านน้ำเงินคนตื่นธรรม บ้านน้ำเงินคนตื่นธรรมจ้า สามารถซื้อที่บ้านน้ำเงินได้จ้าไม่มีค่าส่งจ้า บ้านน้ำเงินคนติดตาม เก้าจุดแปด แสนนะจ๊ะ เก้าจุดแปด แสนจ้าบ้านน้ำเงิน เด็กมันเล่นเลยเถิด กูด่าขนาดนี้กูเตือนขนาดนี้ยังไม่ยอมหยุดนะยังไม่เลิกที่จะละลานกูไม่เลิก เด็กตัวนิดเดียวเองมึงแต่มีสันดานชั่วหยาบแบบนี้ได้ยังไง มันสะท้อนถึงสังคมเลยว่าสังคมมันชั่วหยาบตั้งแต่เด็กแล้วถ้ามันมีสันดานแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วโตไปมันจะมีสันดานยังไง มันสะท้อนให้เห็นภาพของสังคมอย่างชัดเจนมันสะท้อนให้เห็นสังคมในโรงเรียนอย่างชัดเจนว่าในโรงเรียนสอนอะไร ทำไมถึงมีเด็กสันดานแบบนี้ออกมาอยู่สู่สังคมโลกออนไลน์ได้แล้วมันไม่ใช่มีคนเดียวกูเจอมาหลายคนแล้วแต่กูไม่พูด กูด่าเสร็จแล้วมันจบแต่คนเนี้ยมันไม่จบ กูเจอหลายอย่างเยอะมาก มันสะท้อนการศึกษาไทยเลยนะว่าสอนกันเพื่อการสอบอย่างเดียวแต่ไม่สอนคุณธรรมจริยธรรม มันสอนการเพื่อวัดผลเข้ามหาลัยอย่างเดียวแต่ไม่สอนคุณงามความดีแก่เด็ก หาให้เจอไม่เป็นไรแคปไปเดี๋ยวกูไปหา ไอ พี ได้ กูหาได้หมดกูตามยันบ้านก็ได้ กูมีคนตามให้แป๊บเดียวก็เจอแล้วไม่ใช่ปัญหาถ้าเป็นผู้ใหญ่กูปล่อยผ่าน กูไม่สนใจถ้าเป็นเด็กกูต้องจัดการ ต้องจัดการ กูจะเอาให้สะท้อนถึงสังคมให้ได้ว่าสังคมมันไปขนาดไหนมันเลวทรามต่ำช้าขนาดไหนโรงเรียนทำอะไรกันอยู่ ต้องให้เจอบทเรียนให้ได้ กูเนี่ยเข้าไปบรรยายในโรงเรียนพยายามเอาคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปแต่กลับมีเด็กนรกแบบนี้รอดออกมาได้ ไม่ทำตัวเองไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง เตือนไม่ฟังแถมด่ากูซ้ำอีก กูให้ออกไม่ออกให้ไปไม่ไปกลับละลานกูไม่เลิก ไม่มีมารยาท ไม่ใช่เด็กโตนี่เด็กมต้นไม่ใช่เด็กมปลายดูหน้าก็รู้แล้ว ไม่ใช่เด็กโตหาอะไรเลย ไม่มีทางเกินมปลายแน่นอน เผลอๆเป็นมต้นด้วยซ้ำ น้ำพริกจ้าน้ำพริกน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า กดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า ไม่ขายหมอนแล้วเหรอหมอนหมดแล้วจ้าหมอนกูหมดแล้วจ้า อ่าช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคนตะกร้าจ้าหนึ่งแปดหนึ่ง โอ้ย